ตำรวจภูธรภาค 3 นครราชสีมาเปิดฝึกหน่วยปฏิบัติการพิเศษเตรียมพร้อมระงับเหตุอย่างมีประสิทธิภาพ ที่กองบังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 3 นครราชสีมาพลตำรวจตรีรพีพงศ์สุขไพบูลย์รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 พร้อมด้วยพันตำรวจตรีสนธยาแต่แดงเพชรผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 3 และพันตำรวจเอกธรรมนูญฉิมวงศ์รองผู้บังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาค 3 ร่วมเปิดการฝึกอบรมหน่วยปฏิบัติการพิเศษเตรียมความพร้อมในการปฏิบัติการระงับยับยั้งป้องกันปราบปรามอาชญากรรมและเหตุที่อาจเกิดขึ้นตามที่มีสถานการณ์ความไม่สงบบริเวณชายแดนของประเทศไทย โดยมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจกว่า 250 นาย ประกอบด้วยชุดปฏิบัติการพิเศษกองร้อยควบคุมฝูงชนชุดเครื่องมือพิเศษโดรนตรวจการและชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดทั้งด้านกำลังพลยานพาหนะอาวุธยุทโธปกรณ์ รวมทั้งการฝึกซ้อมแผนสถานการณ์จำลองของหน่วยสวาทหน่วยเก็บกู้วัตถุระเบิด EOD และเครื่องมือพิเศษต่างๆเพื่อเตรียมความพร้อมพัฒนาศักยภาพเชิงทักษะของบุคลากรในหน่วยปฏิบัติการพิเศษเพิ่มประสิทธิภาพขีดความสามารถในยุทธวิธีตำรวจทบทวนองค์ความรู้กฎหมายบทบาทหน้าที่และแนวทางในการปฏิบัติภารกิจร่วมกันของหน่วยปฏิบัติการพิเศษให้มีความชำนาญสามารถเข้าตอบโต้และแก้ไขสถานการณ์อาชญากรรมรุนแรงในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างมีประสิทธิภาพพร้อมปฏิบัติการทันทีเมื่อได้รับคำสั่งครับ